ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ ผมขอหนึ่งไลค์หนึ่ง subscriber ขอหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หน่อยนะครับ ก็วันนี้ครับวันนี้ผมมาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Need More Money นะครับ ก็แบบนี้ก็เป็นผู้สร้างเดียวกับ Need More Coal นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ฉันต้องการซื้อ จี ที เอ หก แต่ฉันอายุอายุไม่พอ สงสัยฉันต้องบอกพี่ชายพี่ชายฉันให้ซื้อให้แล้วล่ะ ผู้สร้างเดียวกับ Need More Coal เลยนะครับ ในชุดเหมือนกันห้องเหมือนกัน เฮ้ยพี่ชาย พี่พี่ซื้อเกมนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เกรดผมกำลังขึ้นอ่ะ แล้วทำไมนายไม่ซื้อเองไม่ได้ล่ะเพราะว่าผมอายุไม่ถึงอ่ะ เออโอเค แต่ฉันไม่จ่ายนะ เลยนายต้องหาเงินมาเองนะหนึ่งดอลลาร์ฉันต้องการเงินมากกว่านั้นอ่ะ พี่ชายมีเงินแค่หนึ่งดอลลาร์ไม่ใช่ดิ ตัวเราอ่ะมีเงินแค่หนึ่งดอลลาร์เยี่ยมไปเลย Objective หาเงินในห้องเรา อันนี้มันน่าจาก Need More Coal เปล่าเนี่ย โอเคแล้วตอนนี้ล่ะห้าดอลลาร์ไม่อะบ้านรอบๆบ้านมีเงินด้วยเหรอ นี่ไงเงินเต็มเลยเนี่ยห้าบาทลงรถแน่นอนเอออันนี้อะไรพั่วเหรอ ขวาเนาะไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพั่วนะครับเดาแล้วโอ้โหแม่แล้วแม่ติดทีวีตอนไหนเนี่ย ครั้งล่าสุดที่แม่ติด ครั้งล่าสุดที่ผมมาเล่น ผมไม่ มันไม่มีนะแม่ ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะพอแล้วล่ะสิบดอลลาร์ยังฮะ ยังไม่พออีก ไม่นะ เงินเก็บ คุยกับพี่ชาย โอเค ตอนนี้ผมมีเงินเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะสิบแปดมานี่สิบแปดดอลลาร์ ต้องการเงินมากกว่านี้ คุยกับแม่ สวัสดีครับแม่ ว่าไงลูก ผมขอเงินหน่อยได้ไหม ทำไมแล้วนายต้อง ทำไมแล้วเธอต้องการเท่าไหร่ ผมต้องการจะซื้อสมุดของโรงเรียนเลยผมต้อง ผมต้องการสิบดอลลาร์โอโอเคได้ ดอลลาร์ เงินดอลลาร์นะครับ คุยกับพี่ชาย พี่ชายตอนนี้ผมมีเงินแล้ว โชว์สิ โชว์ให้ดูนะครับยี่สิบแปดดอลลาร์ ฉันต้องการอีก Get flower to sell นอกบ้านแน่นอน flower ดอกไม้อะไรจะโตในบ้านจริงไหมล่ะ โอ้โหสระน้ำยังอยู่อีก ผมละทำไมมันมีเรื่องกระโดดสูงจังเลย จอยไคโซสตูดิโอผมจอยไปเรียบร้อยแล้วนะ คุยกับพี่ชาย พี่ชายผมขอร้อง พี่ชายดูเงินผมอีกรอบได้ไหม โอเคก็ได้สามสิบแปดดอลลาร์ ฉันต้องการมากกว่านี้ โอเค อ้าวขวานเหรอ ไม่ใช่พลั่วเหรอ เอาขวานซะงั้น ไม่ใช่พลั่ว แค่ขวาน เฮ้ยถ้า ถ้าถือขวานเหมือนกับ เออในในนะ เออ อะไรอะ G Generic Roleplay อะไรสักอย่าง แมปชื่อนะครับ ชื่อแมป ที่ผมไม่ได้เล่นนานละ ปั๊บปั๊บ มีอะไร มีอะไรบ้างเนี่ย มีขาย ขาย ขายไม้ ขาย รถ โห ขายดอกไม้ ขายบ้าน What the ขายบ้านเลยเหรอพี่ ดูเงินผมก่อน โอเค สามสิบแปดดอลลาร์ ถ้านายอยากให้ฉันช่วยเอาเงินเยอะกว่านี้ไหมล่ะ โอ้โหปล้นคน ออกจะติบ้าอะไรเนี่ยปล้นคน หนึ่งคน มีพีโดเนทมาจากไหนเนี่ย บิสโดเนท นู่น เอาเงินมา นานี้นะโดนปล้นโดยเด็กบีไลค์ เด็กอะไรจะปล้นได้เนี่ยผมอยากรู้มาก ไม่นะพี่ชายผมขอโทษ โอ้ไม่เขียนว่า เอ็น พี ซี หนูสุดยอดเลย เหยียดหยามหนู มันจริงๆไม่ไม่ได้เหยียดหรอก นี่สิ เอ็น พี ซี อ๋อล็อบไม่ใช่นู โอเคโทษทีครับผมดูผิดโทษทีโทษที ล็อบไม่ใช่นู ชื่อชื่อคนเหรอ แล้วตอนนี้ล่ะ หกสิบดอลลาร์ ถ้าแม่รู้นะว่าฉันกำลังซื้อเกมเนี่ย แม่แม่จะให้แม่จะไม่ให้ฉันเล่นเลย แล้ว ก็แล้วก็เอาเงินมาให้ฉันซะ อู้หู แม่ เกมให้ผมทำเองนะแม่ อ้าวหยิบไม่ได้ ต้องไปขายอ่ะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยมี เฮ้ยมีรถที่จะขายไหม มีครับ รถแบบไหนอ่ะ เออผมคิดว่า Lamborghini Lamborghini เลยเหรอพี่ มันใช่ Lamborghini ไหมเนี่ย โอ้ นายรู้ไหมว่า Lamborghini ตอนนี้มันค่อนข้าง ตกต่ำลงอ่ะ เลยตอนนี้จะขายได้หนึ่งร้อยบาท แล้วถ้าเป็น Lamborghini แบบอัปเกรดล่ะ โอเคดีเลย เดี๋ยวผม โอเคดีเลย เดี๋ยวฉันจะเอารถส่ง รถขนรถไปให้ ฮะ อะไรนะครับ มีสองคัน เมื่อกี้เห็นไหมครับ มีสองคันเฉยเลย ผมงงๆอยู่เนี่ย มา ดูตอนนี้กัน สองร้อยหกสิบว้าว นี่มันเงินเยอะมากเลยนะ แล้วแล้วพี่สามารถทำเอาเกมให้ผมได้ไหม ไม่ ฉันต้องการเยอะกว่านี้ ฮะ ผมจะทำไงอะ พู เนี่ย ผมอะไร pray อธิษฐาน ปัตุรัส Tree of God Money เดียว Money God อะไร ผมผมขอ ผมขอให้พี่ เอ่อ โอ้โห อะไรนะ Fill my pool with money เอ่อสระทำให้สระน้ำผมเป็นเงิน โอเค What the อ้าว หายไปเลย หายไปกับระเบิด โคเดินได้อะ เดินได้บนเดินบนเงินได้แล้วสุดยอดเลย อันนี้คือจะขอทุกอย่างแล้วเป็นจริงไม่ได้นะเนี่ย พันหกว้าว นี่มันเงินเยอะมาก So rob a store or something ไปเอ่อ ไปปล้นมาหรือว่ายังไงเนี่ย โอเค rob a store ไม่อะพี่ ผมทำผมทำไม่ได้พี่ พี่พี่พี่จะให้ผม rob a store ไม่ได้ อ๋อ ถ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาผมเห่าก็ขอโทษด้วยนะครับ ขนาดผมเล่นในห้องผมเสียงหมาผมยังดัง อันนี้คือ อันนี้คือ โอ้จริงดิ อะไรเนี่ย ไม้แบตเหรอ ยินดีเอานี่คือการปล้น ส่งเงินมาทั้งหมด เออ พวกเราไม่มีเงินอะ พวกเราเพิ่งเปิดอะ ว้าว นายรู้ไหมว่าฉันต้องการ จี ที เอ หก มากอะ เฮ้ย นายรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันมีไม้แบตอะ อยู่ข้างๆฉันอะ นายสามารถเอามาทุบแคชเชียร์ได้ นี่ดิ ทุบ เอ ที เอ็ม ว้าว ทุบ เอ ที เอ็ม เพื่อเงินสุดยอดเลย This is a shop อืมชื่อร้านแบบสุดยอดเลย นี่คือ shop อืมเก่งมากร้าน Sell a house เนี่ยต้องมีขายบ้านแน่นอนเชื่อดิ พี่ชายแล้วตอนนี้ล่ะ สองหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยต้องการเงินเยอะกว่านี้ เกมบ้าอะไรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย นั่นไงว่าแล้วขายบ้านต้องมีแน่นอน มีแน่นอน มีจริงด้วยครับ เฮ้ยอยากขายบ้านเหรอ ใช่แล้วครับ ฉันอ่ะให้ฉันเดาบ้านบ้านหลังหลังนายใช่ไหม ใช่เลย ผมจะ ฉันจะให้หนึ่งแสนบาท ว้าวนั่นมันเงินเยอะที่มาก ๆ เลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะทำโอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะย้ายบ้านของนายเอง อะไรเนี่ย มาได้ไงเนี่ย มันขนได้เหรอ แค่ เอ่อ hot air balloon หนึ่งอันเนี่ยนะ เอ่อ แม่ แม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอแม่ แม่ รู้ไหมว่าบ้านเราหายไปแล้วพี่ บ้านเราหายไปแล้วพี่ แสนหนึ่ง ดีเลยแต่มันยังไม่พออ่ะ โอ้โหหนึ่งแสนยังไม่พออีกเยี่ยมไปเลย พี่ต้องการอะไรอีกเนี่ย Sell the earth to alien ขายโลกให้เอเลี่ยนจ้องขายโลกยังไงอะเดี๋ยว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 ผมจะขายโลกยังไง เอเลี่ยนจ๋า ต้องการขายโลกจ้า ผมเดินไปมาก่อนนะ ผมดูก่อน ขายตรงไหนอะเดี๋ยวบอกเลย this is a shop อะใช่เปล่า ไม่ใช่ผมต้องทำอะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเดินสำรวจก่อนว่าผมต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ผมเดินข้ามมาตลอดเลย คุยกับเอเลี่ยน ถ้าฉันตดเยอะนะโลกโลกฉันจะเหม็น แล้วเอเลี่ยนจะได้รู้ โอเคทำกันเลย ฉันต้องทำ epic มาก อันนี้อะไรเนี่ยทำไมทำไมโลกใบนี้มันช่างเหม็นจริงๆ เฮ้เอเลี่ยน โลกนี้ฉัน ฉันอยู่โลกนี้ฉันได้นะ ฉันต้องการขายให้นายหนึ่งหนึ่งล้านล้านบาท โอ้ก็ได้นะวิลลี่ซังกุดโอ้โลกโลกใบนี้มันช่างเหม็นนะมันน่าจะดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายโลกให้เอเลี่ยนแล้วพวกเรายังอยู่ได้ไงเนี่ยผมอยากรู้มากเลย พี่ชัย พี่ชัยผมขายโลกไปแล้วพี่ชัยโอ้ยสิบร้อยหนึ่งล้านล้านบาท มันไม่พอ โอเคได้เดี๋ยวฉันไปซื้อเกมให้นายเอง เย้ในที่สุดขอบคุณมาก ending บ้าอะไรเนี่ย ending บ้าอะไรเนี่ย ขายโลกข้อ good ending มั้ง ดีนะที่คุณได้ จี ที เอ โอ้ อะไรสุดบ้ามากเลย ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่า เร็วๆนี้แหละนะเออ ending ใหม่น่าจะมาก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย